สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เรามาอยู่กันที่วัดพระนางสร้างนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆทุกคนไปเที่ยวชมสถานที่กัน แล้วก็เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆเข้าไปข้างในโบสถ์กัน ไป ไปกัน
พี่ครับพี่ครับ พี่เป็นใครครับ
ทที่นี่ที่ไหนอะ
บ้านยาผมเอง
ย่าเหรอ เมื่อกี้ยังอยู่ที่วัดพระนางสร้างอยู่เลยทที่นี่ปีพศอะไรอะ
พอซ่อสองสามสองศูนย์ครับ
ฮะไม่ไม่จริง ฉันมาจากคศสองห้าหกเจ็ดแล้วแล้ว
ใครมาหน้าบ้านยายนะนะยืนอยู่สองคนนั้น เอ๊มาจากไหน มาตลอดลุกมาขึ้นมาข้างบนมาลูกมา ขึ้นมาเดี๋ยวยายเล่านิทานให้ฟังมาลูกยายเล่าประวัติศาสตร์บ้านนี้และลูกขึ้นมาเลยค่ะ
ไม่อยากบอกเลย
ระหว่างกินข้าวเดี๋ยวยายจะเล่าเรื่องที่มีความอุดมสมบูรณ์ในเมืองถลางเรานะลูกนะยามุกยาจานเนี่ยลูกเป็นลูกของจอมลางบานดอนนะลูกนะจอมลางบานเคียนนะลูกนะแล้วก็พื้นที่บริเวณนี้ลูกเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์อาชีพของคนที่นี่ก็ทำนา แล้วก็ข้างหลังนี้ก็ทำหน้าเป็นหน้าสีทองเราเวกนี้นะคะมีบริวารของบานยามุกยาจันก็มีประชาชนอยู่มากนะการทำเมืองแลนี่ก็คือส่งค้ายแลกเปลี่ยนกับชาวต่างชาติคือท่านฟรานซิสไลก็จะเดินทางมาเป็นนักการทูตที่เป็นนอกราชการก็มารับซื้อเมืองแลมารับซื้อแลดีบุ๊กมาซื้อไข่มุกมาซื้อเอ่อ พวกสัตว์ต่างๆนี่นะต่อมาเอ่อ ยามุกยาจันยาจันก็ถึงเวลาที่โตเป็นสาวได้รับการแต่งงานนะลูกนะก็แต่งงานครั้งครั้งที่หนึ่ง แล้วก็ได้เลิกลากันไปพอมาแต่งงานครั้งที่สองก็ยังเป็นภรรยาของเจ้าเมืองอยู่อีกนะคะแต่ว่าในช่วงเวลานั้นก็คือความอุดมสมบูรณ์ความสุขในประชาชนก็จะมาอยู่กันมากมายมีวัดวาอารามด้านข้างไปทางนี้ก็จะเป็นวัดพระนางสร้างนะลูกนะแล้วทางนี้ก็จะมีเออเป็นสุเหร่าสุเหร่าที่เอ่อ ใช้ในการละหมาดทำพิธีประกอบพิธีทางศาสนาทางฝั่งโน้นก็จะมีวัด เทพกษัตรีนะลูกนะค่ะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าบ้าน วัด ก็อยู่ในพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ในพื้นที่ที่ใกล้เคียงกันนะลูกนะค่ะ